อ่าครับ ทีนี้จะรีวิวการเปลี่ยน ฟรีปั๊มครับ bt ห้าสิบ เครื่อง สองพันสองร้อย ครับ อ่าต้องใช้เครื่องมือพิเศษหน่อย ก็มีครับตัวนี้ครับ นี่ไว้ล็อก ล็อกมู่เล่หน้านะครับ นี่ครับเห็นรู ล็อกไว้ครับอืม ทีนี้เราก็ ส่วนด้านปลายนี่เราจะขัดกับ ไดชาร์จหาผ้ามารองหน่อย อันนี้เครื่องมือพิเศษที่ทำขึ้นมาเอง อ่าเมื่อเราล็อกแล้วนะครับ ก็ใช้ประแจเลื่อน จริงๆใช้ประแจปากตายนะแต่ปากตายเบอร์นี้ผมไม่มีครับ ก็เลย ต้องประแจเลื่อนครับ อืม อ่านี้ก็เกลียวธรรมดาครับเกลียวซ้ายเอ้ยเกลียวขวาธรรมดาขันออก อืมนะครับล็อกลักษณะนี้นะครับ ปลายนี่ขัดกระไดชาร์จเอาผ้ารองไว้หน่อย อ่าส่วนข้างล่างนั่นก็ ขัดที่ร่องมูเล่ นี่เครื่องมือเพิ่งทำมา แล้วเราก็ขันออกแรงนิดเดียวไม่มาก กรึบ อืม ขันออกมาแล้วครับ หมุนออกมาได้เลย นี่รีวิวเครื่องมือพิเศษทำขึ้นมาเอง <laughs> ง่ายๆ อ่า นี่ออกมาแล้วมีรอยรั่วนะครับ ก็มีถอดแบบพัดลมก็มีน็อตเบอร์สิบสาม สี่ตัว นี่ ลักษณะการล็อกนะครับนี่ เข้าไปในรูสองรูนี้นะครับ มันมีทั้งหมดสี่รู อ่านี่เราทำมาสองรูล็อกตัวนี้ พอขันออก พอขันเข้าแล้วก็ล็อก ล็อกเหมือนกันแต่กลับฝั่งตรงนี้ จากไว้บนลงมาไว้ข้างล่าง นี่ครับสมมติเราใส่ใบพัดลมแล้วนี่ แล้วขันเข้าปกติ นี่สาธิตให้ดูครับผมยังไม่ได้ใส่ใบพัดลม อ่าขันเข้าแล้วก็แจจับนี่ ขันล็อก โอเคเป็นอันเสร็จครับผม bt ห้าสิบ pro อ่าให้ดูเครื่องมืออีกครั้งหนึ่ง ทางนี้ครับ ปึ๊บ นี้ด้านน็อตด้านขวานี้ทำสไลด์ เพื่อหาตำแหน่งรูได้ โอเคครับ